ถ้าเกิดว่าเราไม่ขุดทิ้งเดี๋ยวมันก็จะแตกใช่ไหม
ไม่แน่นะมันไม่มีอะไรหล่อเลี้ยงมันก็ตาย
เพราะว่ามันช่วงฝนเนาะฝนตกเข้าหน้าฝน เดี๋ยวจะไอ้นี่โดเดเดี๋ยวลองดู โห ต้องตัดนางทิ้งซะแล้ว แต่เขาว่ามันต้นใหญ่นะ ยักษ์กระดังงาอายโอ้
แต่ไม่เคยเห็นหรอกกระดังงาเป็นบ้าเป็นบอไง
ใช่ หนูก็ไม่เคยเห็นไงเขาบอกกระดังงา หนูเห็นแต่กระดังงาที่แบบดอกหนาๆมีอยู่4 กลีบหรือเปล่า ใช่ไหม ที่มันเลื้อย เลื้อยที่ว่ามันจะเป็นไอ้นี่ได้อะเลื้อยไปตามคนรั้วเราอะ เคยเห็นได้แบบนั้นแหละ อันนี้เขาบอกกระดังงาสักพันอะไรยังไม่เคยเห็นอยากเห็นดอกมันสักทีเลี้ยงมา3 ปีไม่เห็น 2-3 ปีไปเนี่ยใช่ไหมที่เรามาปลูก ยังไม่เห็นมันเลย เดี๋ยวนี้โล่งเลยตรงนี้ คิดผิดจริงๆเลยเนาะเอามาปลูก เดี๋ยวไว้อย่างนี้เดี๋ยวดูก่อนนะไม่นั้นก็ค่อยจ้างอ้วนขุด
โอ้ยยากขนาดนี้ก็ จ้าง ยาก
เอาหมดตัดแล้วก็นางกระดังงาเรา 2-3 ปีไม่เห็นดอกตัดทิ้งซะเลย ที่ตัดเพราะมีเหตุผลมันปลูก อยู่ ข้างเนี่ย กำแพงบ้านเกินไปไง กลัวมันต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวรากมันจะแซะเข้าไปอ่ะ คิดผิดเองตอนที่ต้นเล็กๆซื้อมาปลูกใหม่ๆ ไม่คิดว่าจะต้นเป็นแบบนี้ไงเพราะว่าไม่รู้ ตอนไปซื้ออ่ะบอกเขาซื้อต้นกระดังงาเขาเลยเอาต้นอันนี้ให้ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคือกระดังงา ปลูกมา 2-3 ปีแล้วเรายังไม่เห็นดอกเลยกระดังงาพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะเนี่ย ตัดทิ้ง แต่เรากลัวบุ้งเข้าบ้านเรามากกว่า แล้วเราก็กลัวรากมันจะชอนชัย ไปข้างกำแพงบ้าน เราก็เลยต้องเอาออก คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาคลิปมาลงเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ โอ้ย เห็นบุ้งแล้วขนลุก